ว้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ป หก กับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อกี้สงสัยไหมคะว่าครูอ้อมกำลังดูอะไรอยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ หนังตะลุงนั่นเอง เอ๊ะ แล้วหนังตะลุงเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เรื่องอะไรคะ ครูอ้อมเฉลยเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแสงและเงานั่นเอง แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่า เงาเกิดขึ้นได้อย่างไร และเราสามารถนำความรู้เรื่องเงาไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เราหาคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ แสงคือพลังงานรูปหนึ่งที่ไม่มีตัวตน แต่สามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานรูปอื่นได้ และที่สำคัญนะคะ สามารถให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ด้วยค่ะ เด็กๆ คะ แหล่งกำเนิดแสง คือแหล่งที่เป็นต้นตอของแสง หรือทำให้เกิดแสง เราสามารถจำแนกประเภทของแหล่งกำเนิดแสงได้เป็นสองประเภท ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง แสงที่เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่ แสงจากดวงอาทิตย์ ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า และหิ่งห้อยค่ะ ประเภทที่สอง คือแสงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ได้แก่ แสงจากหลอดไฟ แสงจากตะเกียง และแสงจากไฟฉายค่ะ ต่อไปเราจะไปดูความหมายของเงากันบ้างนะคะ เงาคือบริเวณมืดด้านหลังวัตถุ ซึ่งวัตถุจะไปบดบังทางเดินของแสงไว้ ทำให้แสงไม่สามารถผ่านได้ หรือผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้น และเงาถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท คือเงามืดและเงามัวนั่นเองค่ะ หนึ่ง เงามืด คือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิท สอง เงามัว คือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าขนาดของเงามืดและเงามัวสามารถเปลี่ยนขนาดได้ด้วยนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสงค่ะ หากฉากรับแสงอยู่ใกล้วัตถุ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวจะมีขนาดเล็ก หากฉากรับแสงอยู่ไกลวัตถุ เงามืดจะมีขนาดเล็ก แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูการใช้ประโยชน์ของเงากันนะคะ ว่าเราสามารถนำความรู้เรื่องเงาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง ใช้อธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา และจันทรุปราคา สอง ใช้ในการเล่นหนังตะลุง หนังใหญ่ แสดงละครเงา สาม ใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้ เพื่อบังแสงจากแดด และทำให้เกิดเงานั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ ครูอ้อมขอสรุปสั้นๆ เพื่อให้เด็กๆ เข้าใจดังนี้นะคะ ที่ใดมีแสงที่นั่นจะมีเงา เงากับแสงจะอยู่คู่กันเสมอ หากแสงเปลี่ยนทิศทาง เงาก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วย เด็กๆ อย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ